สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสร้างเกมByต๊ะนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปรับแสงไฟใน Unreal Engine นะครับ My Project สี่สี่ คือโปรเจกต์ที่ผมเคยสร้างในคลิปที่แล้ว คลิปสร้างเกมพื้นฐานปุ่มต่างๆบน Unreal Engine ก็แสงไฟก็จะมี Point Light มี Spot Light มี Rect Light นะครับ ก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือ Intensity ความเข้มของแสงนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อให้แสงมันเข้มข้นได้นะครับ Light Color ก็คือสีของแสงนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ก็เปลี่ยนเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียวได้เลยนะครับ เอาไปโทนฟ้าๆก็ได้นะครับ กดโอเคเลยครับ ก็อันนี้คือความกว้างนะครับ คือรัศมีลดทอนนะครับ ถ้ายิ่งกว้างมันก็ยิ่งสว่างนะครับ ถ้ายิ่งแคบมันก็จะไม่สว่างนะครับ ก็แสงอันนี้มันสามารถ มีที่แสงพระอาทิตย์ก็ทำได้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้มันสว่างจ้าเลยก็ได้นะ แต่มันสว่างเกินไป สามารถเปลี่ยนแสงดวงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง ผมเปลี่ยนให้ดูลองเดินเล่นดูนะ แสง แสงดวงอาทิตย์แล้วก็จะมีอุณหภูมิด้วยนะครับ นี่ครับ temperature นี่ก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอุณหภูมิได้เลยนะ นี่คืออุณหภูมินะครับ เราต้องเปลี่ยนแสงก่อน อันนี้ สี่พันห้าร้อย เป็นอุณหภูมิที่ผมใช้นะครับ ก็เลือก อุณหภูมิมันจะมีแบบว่าความสมจริงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เรากด บิวดูเลยก็ได้นะ แสงมันจะสมจริงมากขึ้นนะครับ สปอตไลท์กับเล็กไลท์ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่สปอตไลท์มันจะ มันก็เป็นแบบนั้นนะ มันไม่ค่อยสว่าง ก็ Station อันนี้เราควรจะเปลี่ยนมาเป็น Static นะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้กันเนี่ย มันจะ มันจะแสงมันจะทับกันนะครับ มันไม่อนุญาตให้ทับกันนะครับ Station แต่ถ้าเป็น Static มันจะอนุญาตให้ทับกันได้นะครับ เนี่ยถ้าเรามีแสงมันจะทับกันนะ อันนี้เดี๋ยวมันก็คงเดี๋ยวมันก็จะทับกันเองนะครับ มันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง แต่ว่ามันจะทับกันบ่อยมาก ถ้าเรามีไฟหลายดวง ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ แต่ติดอันนี้คือไฟแสงคงที่นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือแสงเคลื่อนที่ก็คล้ายๆกัน แต่อันนี้มันจะช้า แต่เวลาเห็นเขาใช้เขาใช้อันนี้ครับ ก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยด้านล่างคลิปได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจเดี๋ยวจะมีเนื้อหาใหม่ ขอบคุณครับ